อ่ะทุกคนครับวันนี้นะครับคือเนื่องจากข้าวปั้นเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมาเป็นเวลาสี่เดือนเต็มๆนะครับกลิ่นก็ค่อนข้างที่จะแบบ
มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะบางคนไม่ค่อยกลิ่นกลิ่นไม่ค่อยแรง
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะให้ข้าวปั้นเนี่ยมาอาบน้ำแล้วก็เล่นน้ำให้ทุกคนดูนะครับทุกคนครับเฮ้ยเฮ้ยไว้ไว้ได้ไว้ได้ไว้ได้พาหาว่าว่าว่าหาว่า ร้อนใจเย็นร้อนร้อนใจเย็นลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในช่อง
ข้าวปองข้าวปั้น
โอ้ยทุกคนครับวันนี้นะครับคือเนื่องจากข้าวปั้นเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมาเป็นเวลาสี่เดือนเต็มๆนะครับกลิ่นก็ค่อนข้างที่จะแบบ
มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะบางคนไม่ค่อยกลิ่นกลิ่นไม่ค่อยแรง
อ้าวไอ้รอสไปนู่นซะแล้วเนี่ยต้องบอกทุกคนบางคนบอกว่าพี่ทำไมไม่เล่นกับคาร์ลอสเลยทำไมคาร์ลอสไปไหนเนี่ยคาร์ลอสก็ชอบวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ทุกคนไม่ยอมอยู่เฉยอะครับ
ใช่ไม่นิ่งเหมือนข้าวปั้นข้าวปั้น
ใช่อ่ะทุกคนสังเกตไหมว่าวันนี้ไม่มีพี่เฟยนะครับผมวันนี้อาเฟยนะครับไม่ได้ออกมานะครับเพราะว่าวันนี้นะครับอาเฟยเนี่ยเป็นปอดชื้นอาเฟยเลยไม่สามารถแบบว่ามาถ่ายคลิปกับเราได้
อาเฟยไอหนักมาก
ใช่ซึ่งวันนี้นะครับเราจะให้ข้าวปั้นเนี่ยมาอาบน้ำแล้วก็เล่นน้ำให้ทุกคนดูนะครับทุกคนครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดกระดิ่ง
ข้าวปง
ข้าวปั้นให้ไปถึงหนึ่งแสน subscriber กันด้วยนะคะ
มาพร้อมแล้วใส่ชุดก่อนข้าวปั้นมันตัวแน่นมากอุ้ยมันใส่เสื้อแล้วเนี่ยตอนนี้น้ำหนักมันสามสิบกว่านะทุกคนมัน
หางนะคะทุกคนข้าวปั้นนี่จะมีเอกลักษณ์ที่หางนะคะทุกคน
ร้อยเรียบครับผมความจริงข้าวปั้นไม่ต้องใส่เสื้อซูชิก็ได้นะเอาเสื้อซูชิไปให้กับคาร์ลอสก็ได้ เนี่ยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะว่ายได้อยู่ไหมเฮ้ยว่ายได้ว่ายได้อยู่ว่ายได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยว่ายว่ายได้ว่ายได้ว่ายได้หาหาว่าว่าว่าหาว่า ข้าวปั้นยังว่ายได้อยู่นะครับทุกคนคนหนึ่งลูกเห็นอะไรแปลกใหม่ไปไหมครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรามีขนมมาให้กับน้องหมาด้วย
โอ้ยขนมอะไรคะ
บอกเลยว่าถ้าวันนี้ข้าวปั้นว่ายน้ำเล่นนานนะครับผมเราก็จะมีขนมมาให้กับข้าวปั้นด้วยนี่ขอขอบคุณสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ด้วยนะครับที่ส่งขนมมาให้กับน้องๆนะครับบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยชอบมากนะผมเป็นขนมที่แบบว่าสามารถกัดกินได้ตั้งแต่ตอนนี้หรือว่าจะเอาไปอบก็ได้ไปหาซื้อกันได้นะครับตามเพจ Facebook อันนี้เลยนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยข้าวปั้นใหญ่ใหญ่ใหญ่
ข้าวปั้นมันจะแตกลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่นะคะทุกคนใครอยากซื้อให้น้องหมากินนะคะก็สามารถซื้อได้นะคะคือลดอาการแกะแทะแงะของน้องหมาได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะคือกินดีมากแล้วก็แบบว่าหนึ่งอันนี้อยู่ได้นานมากๆทุกคนนี่คือแข็งมากแบบเราจะตัดแบ่งครึ่งแล้วเอาอบก็ได้นะคะตัวนี้นะคะเป็นชีสแท่งจากแสงแดดธรรมชาตินะคะทุกคนนี่นะคะเกรดเดียวกับที่คนกินด้วยค่ะทุกคนนี่เกรดดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวปั้นเล่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ข้าวปั้นทานให้ดู
ใช่
มาข้าวปั้นว่ายน้ำลูกมาน้ำมาน้ำปั้นมานี่ข้าวปั้นมานี่
มันไม่ลอยเลยอะ
เขาลองคาร์ลอสมาไหมบอกเลยว่าคาร์ลอสเนี่ยไม่เคยเล่นน้ำนะผมเดี๋ยวผมจะลองเอาคาร์ลอสเนี่ยขึ้นมาก่อนนะผมเฮ้ยข้าวปั้นมันยืนได้แล้วอะมันเริ่มรู้จังหวะแล้ว
ผมโดนปาก
ผมสนุกสนุกกว่าหมาอีกอะ เฮ้ยคาร์ลอสอยู่ไหนวะ ใจเย็นรอรอใจเย็นลูก
เฮ้ย
รอใจเย็นลูก เดี๋ยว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 
รอใจเย็นให้มันใจเย็นก่อนคาร์ลอสใจเย็น ลงดีๆ
ดี
ทำไมถึงทำกับฉันได้ เฮ้ย
คาลอสเย็น ใจน้ำเออค่อยๆว่ายค่อยๆว่าย
ขาก็นิดนึงอ่ะ
ตัวให้เข้าบ้านไปก่อน
เออเข้าบ้านมานี่เข้าบ้านอ่ะคาลอสเอ้าลองก่อนคาลอสนะ
ตัวให้เข้าบ้านตัวให้เข้าบ้าน
ความจริงมันก็ว่ายได้นะเว้ยเนี่ยดูดิ ตอนแรกนึกว่าอาเฟยจะแบบว่าสามารถเล่นน้ำได้แต่อาเฟยเนี่ยไม่สามารถเล่นน้ำได้นะเพราะว่าอาเฟยเนี่ยเขาเป็นปอดชื้นนะทุกคนเลยแบบตอนนี้คือต้องให้ออกซิเจนบ่อยมากแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าต้องอบเอออยู่ในห้องแบบว่าช่วยแบบไม่ให้แบบปอดชื้นไปมากกว่านี้นะตอนนี้ปอดขาวมากอาการอยู่เข้าปั้นเลยนะทุกคนนะเอาแล้วนะ เฮ้ยรถไปอุ้ยอุ้ยเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ รถอย่าเพิ่งลูกรถอย่าเพิ่งนี่ เหมือนพามาเหมือนพาลูกหมูว่ายน้ำเลย กุชะกุชะกุชกาลากากุชลากาลากาไม่ไปลูกไม่ไปกุชลากาลากา
เขาสามารถยกเข้าไปในน้ำได้นะตัว
ใช่เหรอ
ตัวดูดินี่เขาใช้เท้ายกเข้าบันได
เฮ้ย
คนสวยคนสวยคนสวย
พอชีลากาตามาเกลิกาลาเฮ้ยไปไหนไปไหน รถรถทางนี้ลูกรถทางนี้เราต้องมีสาวๆด้วยเปล่าเออนี่
ก็เดี๋ยวเข้าไปหาอันนี้ดีกว่า
อะไรวะลูกบอลเหรอ
เอ๊ะพี่ป้าพี่ป้าเหมือนหมูพี่โปเลย
เอามาเร็วมาแล้วมาแล้วไป เฮ้ย
เก่งมาก
หนึ่งหนึ่งสองสามเอ้ หนึ่งสองสามเฮ้
ไม่คืนไม่คืนนะมาไหมไม่คืน
อ่า นี่ นี่ หนึ่งดูนะเดี๋ยวอันนี้คือความเก่งของเขาป่ะครับเดี๋ยวนะดูดูมันตั้งท่าหนึ่งสองสาม โอ้ย
โอ้ยเก่งเก่ง
ตัวลูกไอแล้วเอาออกก่อน
ไม่ขอ
มามามา
โอเคโอเค
ครับตอนนี้ข้าวปั้นไอแล้วเดี๋ยวผมจะเอาข้าวปั้นออกไปข้างนอกนะเพราะว่าข้าวปั้นเนี่ย
ข้าวปั้นเป็นปอดบวมนะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วทุกคน กลัวน้ำเข้าปอดมันอะ
เออใช่พี่ตามปิดประตูนะ อ่าคาร์ลอสออกไปลูก
อุ้ยอุ้ยระวัง อุ้ยอุ้ยตัวตัวหมูวิ่ง
ไปเล่นข้างนอกก่อน
เดี๋ยว แล้วเราเป็นไร
เข้าบ้านเข้าบ้านมาเข้าบ้าน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำให้น้องหมากันเลยดีกว่าครับไปกัน เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะอาบน้ำให้ข้าวปั้นกันนะครับทุกคนครับเรามีฝักบัววิเศษนะครับผมนี่ ฝักบัว ชื่นใจ
โตไวๆนะลูก
อ่า ใครอยากรู้ว่าข้าวปั้นใช้แชมพูอะไรนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ jasmiochannel at gmail dot com ได้นะครับผม
แต่จะบอกว่าแชมพูนี่หอมมากนะคะทุกคน
หอมมากและใช้ดีมากแต่ก็อยากให้เป็นสปอนเซอร์อยู่นะครับบอกเลยว่ามีเอ่อเดี๋ยวผมจะบอกอักษรว่ามีตัว B นำหน้านะครับผม
ไอ้ฝาส้มๆอ่ะฝาส้มๆ
เออฝาส้มๆครับตัว
เออ
B นำหน้าครับแต่ถ้าแบบอยากเป็นสปอนเซอร์ก็บอกได้นะครับผม
คาล้อเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า
บอกเลยว่าข้าวปั้นเนี่ยขนสวยมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะถ้าอยากจะให้สุนัขขนสวยนะครับต้องต้องทานบัฟสำหรับผมผมคิดว่าทานบัฟเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับผม
อนาคตเราก็อาจจะขายบาฟสูตรที่ข้าวปั้นกินก็ได้นะคะทุกคน
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นคนปรุงเองกับมือใช่ไหมตัว
ใช่ตัวพี่เจียเป็นคนทำบัฟเองกับมือนะครับจะไม่ให้อร่อยได้ไงครับผม
คือแบบลูกชอบมากดูสิข้าวปั้นแน่นตักเลยมีหลายคนแบบทักมาข้อความมาถามเยอะมากว่าข้าวปั้นอ่ะใช้แชมพูอะไรพี่พี่ให้ข้าวปั้นกินอะไรทำไมขนสวยจังทำไมตัวหนาแตนตึกจังแต่ละคนที่ทักมาถามนี่คือแบบหน้าไม่ซ้ำทุกคนเลยตัว
เออ ดูดิ คือผมผมจะบอกว่าระยะเวลาในการที่ข้าวปั้นมาอยู่กับเรานะตอนแรกข้าวปั้นเราไม่เจอเราประมาณสองเดือนเนาะซึ่งน้องเออสามเดือนแล้วน้องก็แบบตัวผอมน้องแบบตัวผอมมากผอมแฟบเลยแต่พอมาอยู่กับเราไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์อะทุกคนสภาพก็กลายเป็นหมาตุ้ยอย่างเงี้ยดูดิ
สามเดือน <laughs> อ้วนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ครับเสียรอยอาบน้ำเสร็จเรียบที่เรียบร้อยเลยนะครับบอกเลยว่าหอมชื่นใจเด็กไทยทุกคนนะครับแล้วบอกว่าอ่าอยากไปสปอนเซอร์ก็ดีครับ
ฝาส้มๆนะฝาส้มๆนะ
ขอส้มๆนะ
อืม
เออไอ้ร้อยห้าสิบ
เอ้ยไม่ใช่
เนาะ จูรูโปโรชินิกิเด มอสไปไหนลูกเดี๋ยวก่อนลูก มอสจะเพิ่งลูก เสียครับเสียเดี๋ยวก่อนเสียมาก่อน
เสียครับ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะข้าวปั้นก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเจียขออนุญาตไปเช็ดตัวแล้วก็ไปเป่าให้ข้าวปั้นก่อนนะคะเพราะว่าการที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วถ้าเราเป่าขนน้องไม่แห้งหรือว่าเช็ดตัวไม่แห้งเนี่ยน้องอ่ะก็จะเป็นโรคผิวหนังได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็ดตัวกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจจะพาไปทำขนมให้ข้าวปั้นนะคะเพื่อเป็นรางวัลที่ข้าวปั้นเล่นน้ำว่ายน้ำยอมอาบน้ำเหม็นตั้งนานโอเคค่ะไปค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือขนมของน้องข้าวปั้นแล้วก็คาลอสแล้วก็อาเฟยนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเจจะเอาเข้าไมโครเวฟประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเจคิดว่ามันแอบแข็งไปนิดนึงเพราะว่าข้าวปั้นอ่ะไม่ชอบเข้าอะไรที่มันแข็งแข็งอ่ะเดี๋ยวเจจะหั่นแล้วก็เอาเข้าเวฟกันเลยค่ะไปค่ะ นี่นะคะทุกคนร้อนมากแล้วก็กรอบมากด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องๆของเราจะชอบไหมนะคะนี่นะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเป่าให้เย็นก่อนนะคะทุกคนรอสักครู่นึงนะคะ นั่งลงนั่งลงอย่างนั่งลงไปนั่งลงเก่งมากเข้าว่านั่งลงเก่งมากรอทุกคนมองตาดูนะคะรอนะรอโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะดูก่อนเอาคาร์ลอสขอมือเก่งมากอีกข้างนึงเก่งมากเอาเฟยนั่งลงเอาเฟยนั่งลงเก่งมากเอาเฟยขอมือหน่อยค่ะเอาเฟยขอมือเอาเฟยขอมืออันนี้เป็นน้องฝึกใหม่นะคะทุกคนเอาเฟยเอาเฟยขอมือเอาเฟยขอมือ เออเก่งมากอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งโอ้ยเก่งมากลูกเข้าบ้านขอมือโอเคเก่งมากอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งโอ้เก่งมากเอามาโอเคเริ่มเย็นแล้วรอ รอ รอให้อาเฟยก่อน อ่ะอาเฟยไป โอเคไป เออ นี่น้องชอบค่ะทุกคนดูส่วนข้าวปั้นกับคาร์ลอสนะคะนี่เดี๋ยวรอ คาร์ลอสรอ อย่าง แม่ไม่ให้กินก็คือไม่ให้กินข้าวปั้นรอ เก่งมาก ห้ามตกนะ ข้าวปั้นต้องเงยหน่อยหนึ่งเออเก่งมากรอนะ หนึ่ง ข้าวปั้นดูข้าวปั้น สอง สามกินได้เก่งมากอุ้ยข้าวปั้นชอบเดี๋ยวแต่คาร์ลอสคาร์ลอสนั่งลงคาร์ลอสนั่งลง อ่าหนึ่งสองสามกินได้เก่งมากโหเคี้ยวมันขวับขวับขวับเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้ขบเคี้ยวชีสแสนอร่อยนั่นเองนะคะทุกคนดังกวาบกวาบกวาบเลยคงมีความสุขมากมากมากเลยนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องข้าวปงข้าวปั้นให้ไปถึงหนึ่งแสน subscriber กันด้วยนะคะทุกคนถ้าใครอยากให้เจียกับมอสทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ข้าวปั้นทำคลิปอะไรนะคะก็เม้นมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะและอย่าลืมนะคะไปซื้อน้องชีสชิลเมดฮิมาลายันนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นชีสแท่งของน้องหมานะคะอร่อยมากเลยแล้วเวลาอบนะหอมมากๆเลยนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าเจซื้อร้านไหนนะคะเดี๋ยวเจจะแปะร้านไว้ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปหาซื้อกันได้นะคะโอเคค่ะไปค่ะ